ยังไม่หิวกินผลไม้เป็นเพื่อนนะ
ต้มผักใส่มาม่าใส่ไข่
เวียงได้ชอบผลไม้อะไรมากที่สุด
ชอบกินทุกอย่างแต่ชอบกินแตงโม
เหม็นเหม็นอ่ะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ต้งเวียงกินง่ายนะ เมนูนี้ก็เวียงจะมากินข้าวนะส่วนผมก็ ไม่กินเพราะว่า
กินแล้ว
ยังไม่หิว ก็เลยจะมากินผลไม้เป็นเพื่อนนะครับผม ไป
อืม
วันนี้เธอกินเมนูอะไรอ่ะ
อืม ต้มผักใส่มาม่าใส่ไข่
ต้มผัก ใส่มาม่าใส่ไข่
อือฮึ ชิมมาไหม
<laughs> ชิมเดี๋ยวก็กินถาดใหญ่ <laughs> เวียงได้ชอบผลไม้อะไรมากที่สุด
นอ มากที่สุดเหรอ
ถ้าไม่รู้ว่ามากที่สุดก็ชอบกินอะไรบ้างอ่ะ
อืม ชอบกินทุกอย่าง
เดี๋ยวเขาจะบอก แต่งงานกันไม่รู้หรอว่าอีกคนหนึ่งชอบอะไร <laughs> ก็
เธอชอบกินแตงโม
อะไร
ฮะ มังคุด
อะไร
ส้ม ไม่ชอบส้มเหรอ
ไม่เท่าไหร่ ผมชอบลองกอง
อืม
<laughs> ทำไมลองกองแล้วหัวเราะ เธอชอบแอปเปิ้ล สาลี่ กล้วยหอม เธอก็ชอบแต่เธอขี้เกียจแกะเปลือกเฉยๆ ใช่ไหม
ก็ฉันชอบทุกอย่างนะ กินได้ทุกอย่าง
เวียงแล้วผลไม้อะไรที่ฉันไม่ชอบเดี๋ยวรู้ไหม
ทุเรียน
โอ้ ชอบเลย
แต่มันแพงเนาะฉันก็เลยไม่ค่อยกิน
อืม ฉันน่ะไม่ชอบแบบผลไม้ที่มัน อ่ามันจะแห้งๆเออมันจะ กลมๆมันเป็นพวงแล้วมันจะมีเปลือก ยุ่ยๆกรอบๆห่อหุ้มอ่ะแล้วมันจะเหม็นเหม็นอ่ะผลไม้อะไรสักอย่างนี่แหละ
ลูกสีเหลืองๆน่ะเหรอ
อืมอืม
เสาวรสอ่ะไม่ใช่เสาวรส กระทกรกเออไม่ใช่สิ
ไม่รู้จักชื่อ ไม่เคยรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงแค่ผลไม้นั้นมันอยู่ใกล้ๆมันก็เหม็นมาแล้วอะ
Thank you ล้ออะไรอะ
อืม
ฉันชอบองุ่น
อืม กินอะไรก็ชอบอันนั้นอะ เรื่อง เธอใส่ชุดเนี่ย เธอตัวเล็กๆด้วยอ่ะแล้วเธอเหมือนใครเหมือนอะไรรู้ไหม
อะไร
เธอเหมือนหนูน้อยหมวกแดงอ่ะ <laughs> ที่ใส่ <laughs> กระโปรงใหญ่ๆเสื้อใหญ่ๆหมวกใหญ่ๆ เวียง ถ้าเขามีผลไม้เป็นกองให้เธอทุกๆประเภทหลายประเภท เลยเธอจะ แล้วเธอห้ามกินข้าวแล้วเธอเครียดเธอทำได้ไหม ได้เหรอจริงอ่ะ กินฟักทองกินอะไรก็ได้ไม่มีข้าว ห้ามเอาไปผัดเอาไปต้ม ต้มก็ได้อย่างเช่นฟักทองเนี่ย แต่ห้ามเอาไปปรุงอ่ะ เธอเคี่ยวเธอกินแล้วเธออยู่ได้ไหม จริงเหรอ เธอเคี่ยวเธอจะกินอะไรบ้าง
ก็กินทุกอย่าง
จินตนาการออกมาเป็นเมนู มือให้ฟังหน่อย <laughs> คิดยังขนาดคิดยังไม่ออกเลยแล้วเข้าใจได้ไงว่าจะกินได้
ผลไม้ทุกอย่าง
มื้อนี้ก็มากินง่ายๆ ลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ